แฟนคลับฮือฮาอย่างมากเมื่อส่อเรือล่มระหว่างเบส รักวนี และแพททริค ปวริศ หลังจากที่สาวเบสอันฟอลไอจีลบคลิปโมเมนต์ดีๆไปหมดเลย แฟนคลับภาวนาขอแค่งอนงอนกัน เชียร์ให้หนุ่มแพททริคไปง้อ แต่ในขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนที่แสดงความคิดเห็นส่วนตัว ชี้เบาะแสที่สาวเบสอันฟอลและลบภาพออกไป ผู้ชายมีแฟนแล้วครับ น้องเบสคงไม่อยากมีปัญหา ผู้หญิงที่ชื่อจุดๆเป็นอะไรกันกับแพททริค ถ้าจะมาเล่นกับความรู้สึกผู้หญิงอย่าทำค่ะ เราก็ไปดูแคปชั่นนางชวนคิดมาก แพททริค อย่าเล่นกับความรู้สึกน้องเบส เราเป็นแฟนคลับน้องมานาน ถ้าชอบน้องจริงชัดเจนกับน้องหน่อย ศีลห้านะอย่าลืม ผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนสาวแพททริค เราเคยเห็นลงสตอรี่ ได้ยินมาว่าเพิ่งเจอกันตอนแพททริคไปสนามกอล์ฟชาวเน็ตบางคนแรงถึงขั้นโผล่ไปถามยันอินสตาแกรมสาวที่ถูกพาดพิงว่าเป็นอะไรกับแพททริคคะ